สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะก็อยู่กับช่องกิ่งยูสคากันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะกิ่งก็อยู่กับเจ้า Toyota Revo นะคะ ตัว Rocco p i r u n n e r นะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะเป็นรุ่น สองจุดแปด จี นะคะ ปี สองพันสิบเก้า ได้รถยกสูง สี่ ประตูสีขาวแบบนี้เลยนะคะ และจะบอกว่าคันนี้นะคะเป็นสีขาวมุกด้วยนะคะ มาพร้อมออปชั่นแต่งให้เต็มเลยนะคะ หล่อดุดันมากๆนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะของเราตั้งขายอยู่ที่ แปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เป็นรถปี สองพันสิบเก้า ระยะการใช้งานอยู่ที่เจ็ด อ่า หนึ่งแสนเจ็ดพัน โลนะคะสำหรับนะคะ เอฟ ซี Rocco นะคะ รีบเลยนะคะ รีบเลยโทรมาหากิ่งได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ เจ็ด สอง หก หนึ่ง ห้า สอง นะคะ ลูกค้าที่ซื้อรถกับเราไปนะคะ ไม่มีผิดหวังแน่นอนนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ย้ำกันอีกทีเป็น Toyota Revo นะคะ ตัว Rocco p i r u n n e r สี่ ประตู สีขาวมุกนะคะ รุ่น สองจุดแปด จี นะคะ เครื่องยนต์ดีเซลตรงรุ่นเลยนะคะ เครื่อง สองพันแปด นะคะสำหรับคันนี้ปี สองพันสิบเก้า นะคะ ก็มาเริ่มกันที่ด้านหน้ากันเลยนะคะสำหรับตัวไฟหน้านะคะ เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะ มีไฟ Daytime Running Light มาให้สวยๆเลยนะคะ พร้อมกับตัวไฟตัดหมอกให้ กระจังด้านหน้านะคะ มีช่องระบายความร้อนให้เป็นสีดำนะคะ ตัดด้วยเส้นขอบสีเทานะคะ โลโก้โตโยต้าอยู่ครบเลยนะคะ สวยหล่อมากๆเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ มาพร้อมกับตัวล้อแม็กสีดำนะคะ ได้เป็นยางใหญ่ๆให้แบบนี้เลยนะคะ สายลุยสายใช้งานนะคะ แนะนำเลยเครื่อง สองพันแปด ดีเซลนะคะสำหรับคันนี้ โครงสร้างภายในซุ้มล้อนะคะ ก็ถือได้ว่าสมบูรณ์สวยงามนะคะ ลักษณะของตัวโช้คนะคะ ไม่มีล้มไม่มีเอียงเลยนะคะ โครงสร้างตรงรุ่นตรงสเปคเลยนะคะสำหรับท่านไหนนะคะ ที่กำลังมองหารถใช้งานอยู่นะคะ ติดต่อมาหากิ่งได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ เจ็ด สอง หก หนึ่ง ห้า สอง นะคะ เบอร์ ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ เจ็ด สอง หก หนึ่ง ห้า สอง เบอร์นี้นะคะสามารถแอดไลน์ได้เลยนะคะ อยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติมตรงไหนโทรเข้ามาเลยนะคะ ในส่วนของตัวกระจกนะคะ ของเขาก็เป็นตัวกระจกพับไฟฟ้านะคะ มีไฟเลี้ยวด้านข้างมาให้ด้วยนะคะ ติดมาพร้อมกับคิ้วกันสาดให้นะคะ สวยงามเลยนะคะ ทั้งประตูด้านหน้าและด้านหลังเลยนะคะ บันไดด้านข้าง แข็งแรงดูใหญ่นะคะ ในส่วนของตัวล้อนะคะ ดีไซน์ของตัวล้อรุ่นนี้นะคะ จะบอกว่าดีดีมากๆนะคะ เป็นยางใหญ่เหมาะกับสายลุยสายใช้งานนะคะ รถกระบะสี่ประตูยกสูงนะคะ เป็นตัว Rocco นั่นเองนะคะ ภายในซุ้มล้อด้านหลังนะคะ ตัวคัสซีต่างๆนะคะ สมบูรณ์ไม่มีผิดรูปไม่งอไม่แตกไม่ร้าวนะคะ ตัวยางอะไหล่มีมาให้ครบนะคะ เครื่องมือแม่แรงมีพร้อม นะคะ ในส่วนของคันนี้นะคะก็มีติดบาร์มาให้ด้วยนะคะ ตรงกระบะด้านท้ายนะคะ มีสติกเกอร์ Rocco ติดมาพร้อมเลยนะคะ ไฟท้าย แอล อี ดี รูปทรงดีไซน์สวยงามมากนะคะ โลโก้โตโยต้าต่างๆนะคะ อักษรบ่งบอกชี้สัญลักษณ์มีครบเลยนะคะ กันชนท้ายนะคะ ติดมาให้พร้อมนะคะ คันนี้นะคะ ทะเบียนงองูยอยักษ์สามสี่เก้าสี่ชลบุรีนะคะ ท่านไหนที่สนใจนะคะ ติดต่อมาได้เลย สอบถามมาได้เลยนะคะ ทางเรานะคะมีบริการเซ็นไฟแนนซ์ให้ทั่วประเทศไทยเลยนะคะ มีเซ็นไฟแนนซ์ให้ทั่วประเทศไทยนะคะ พร้อมบริการ ส่งด้วยรถสไลด์ให้ถึงหน้าบ้านกันเลยทีเดียวนะคะ ส่งฟรีกันไปเลยนะคะ ลูกค้าเครดิตดีนะคะ ฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยนะคะ สามารถผ่อนได้นานสูงสุดถึง แปดสิบสี่ งวดนะคะสำหรับโปรโมชั่นของเดือนนี้นะคะของเรานะคะ มีร่วมแคมเปญกับทางแบงค์นะคะ สามารถขับรถฟรีได้ เก้าสิบ วันกันเลยทีเดียวนะคะ รีบเลยนะคะ รีบเลย ท่านไหนที่อยากได้รถใช้งานสักคันหนึ่งนะคะ ติดต่อมาหากิ่งได้เลย ติดตรงไหนนะคะ สอบถามมาได้นะคะ คันนี้นะคะก็มีแม็กไลเนอร์นะคะ มาให้พร้อมเลยนะคะ ตัวไฟดวงที่สามนะคะ ครบจบมากๆเลย จะบอกว่ารุ่นนี้นะคะ เป็นรุ่นที่ยอดฮิตยอดนิยมอีกหนึ่งรุ่นเลยนะคะ ถามหากันมาเยอะกันเลยทีเดียวนะคะ ในส่วนของภายในตัวรถนะคะ ก็จะเป็นในโทนสีดำนะคะ ฟังก์ชันการ ปรับกระจกนะคะ ก็จะอยู่ฝั่งคนขับเลยนะคะ เปิดปิดกระจก central lock ต่างๆนะคะ มาพร้อมกับตัว push start นะคะ พวงมาลัย multifunction เลยนะคะ มีเพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ ปรับโหมดนะคะ เชื่อมบลูทูธรับสายวางสายได้เลยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ มี จอมาให้นะคะ มีระบบนำทาง Navigator นะคะ ครบเลยนะคะ ครบเลย นี่เลยนะคะ ตัวจอต่างๆ ระบบแอร์เป็นออโต้แล้วนะคะสำหรับรุ่นนี้พร้อมกับตัวเกียร์ออโต้เช่นเดียวกันนะคะ มีโหมดให้เล่นด้วยนะคะ มาพร้อมสองโหมดเลยนะคะ มีทั้ง Eco Mode และ Power Mode นะคะ มีโหมดปรับประหยัดพลังงานมาให้ด้วยเลย ในส่วนของตัวเบาะนะคะ เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ รอยเบาะไม่มีย่นไม่มีแตกไม่มีขาดนะคะ รอยเย็บรอยตะเข็บของตัวเบาะนะคะ เต่งตึงแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับตัว ปรับไฟฟ้านะคะ ตัวเบาะปรับไฟฟ้าเลยนะคะ ปรับเอนปรับเดินหน้าถอยหลังได้หมดเลย ตัวโครงสร้างนะคะ เดิมแท้นะคะ หัวน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับ นะคะ การันตีได้เลยนะคะ รถไม่มีพลิกคว่ำชนหนักมาอย่างแน่นอนนะคะ เดิมแท้ นะคะ เดิมแท้เลย รถไม่มีประวัติไม่ดีแน่นอนนะคะ สามารถตรวจสอบได้ทุกคันเลย ในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ก็มีช่องแอร์สองช่องนะคะ เพื่อกระจายความเย็นนะคะ ด้านหลังก็ค่อนข้างกว้างเลยทีเดียว เป็นเบาะหนังสีดำเช่นเดียวกันนะคะ มี ที่พักแขนนะคะ สามารถวางแก้วน้ำได้สองช่องเลยนะคะ ถ้าต้องการใช้พื้นที่ก็เก็บพับขึ้นได้นะคะ ครบจบในคันเดียวนะคะ รีบเลย นะคะ ย้ำราคากันอีกทีนะคะ ของเราตั้งขายอยู่ที่ ห้าแสน อ่ะ ขอโทษที แปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะสำหรับ Rocco รุ่นนี้ นะคะ เป็นเครื่อง สองจุดแปด ดีเซลนะคะ ตรงรุ่น นะคะ สีขาวมุก Prerunner ยกสูง สี่ ประตูนะคะ พร้อมใช้งานเลย นะคะสำหรับวันนี้นะคะก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ หากท่านไหนนะคะชอบหรือว่าสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ โทรเข้ามาหากิ่งได้เลยนะคะ และช่องทางการติดต่ออื่นๆกิ่งจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะคะ ก่อนจากกันไปนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามกันให้ด้วยนะคะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ กิ่งต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ